ไม่เย็นหรอกร้อนมือมือ
มากินข้าวกับลูกหลานพี่น้องขา มาพร้อม อันนี้ถาดน้ำพริกปลานึ่งยายจ๋าขาดไม่ได้ แกงเผ็ดหน่อไม้ดูทอดหมูโอ้ยฝีมือคุณลูกเขยหิว กรอบดีเลย นี่ครบหน้าครบตาเลยยายดาหวัดดีค่ะ
อันนี้ค่ะ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ มาจ้ากินข้าว
กลางวงเลยครับเจ๊งเจ๊งเจ๊งกลัวแม่อ้วนเหรอลูกฮะ
ฮะมาเอามาให้ยายก็ได้มากินกันก่อน
ตึงตึงตึง
ข้าวเจ้าก็อุ่นให้นะ
ตึงตึง
Ja, ik weet de Mickey
กับแกงหน่อไม้
ตึง
sausen halen.
อ่ะ
ตึงตึง
ไปตักข้าวเจ้านู่นน่ะ
ตึง ตึงสวัสดีครับ
อืม
Mickey saus.
หวัดดีครับ
สวัสดี
ตัวป่วนมาแล้วอืม
สวัสดีครับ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 
นี่ถาดยายจ๋านะคะ แปลปลาโยนลงหม้อซึ้งนึ่งผักเนาะ
แม่ซอยผมไม่เลยดิ
อือหือสั้นปะนั้นใครตัดให้อ่ะ
ตัดเอง
สั้นปะนั้นจะไปซอยไงอ่ะเฮี้ยนแน่เลย
ไม่แค่แบบเอา
อือหือ อื
ปลายเฉยๆ
อ
เพิ่งกินนมเสร็จเอาอันนี้ไป
อือหือ ทอดหมู ทอดหมูยายจ๋าบอกจะทอดกรอบๆเจ้าไหม หันไปอีกที โอ้โห เชฟใหญ่นะ โอ้โห ความคิดอยากจะเปิดร้านอาหารเบิ้งทอดหมูมื้อนี้บ่ผ่านเด้อ <laughs> ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านเลย <laughs> สวัสดีครับ
และ
สวัสดีครับ
กินปลาไหม
Mm.
กินได้เอาไปเอาส้อมมันมาแกะให้มาอุ้มคนอ่ะ
Mm, เดี๋ยวนะ แม่จ๋า
มาถึงเมื่อกี้กัดนิ้วโป้เท้า อุ้ย อุ้ย
โอ้โหมีโทรสายเข้าด้วย
อุ้ยออกเลย
โทรศัพท์มักซิม
โอ้โห
โอ้ยแฟนโทรตามแล้วแฟนคิดถึง
ย ฝรั่งน้อยเดินกว่าจะถึงบ้านนะ แวะซ้ายแวะขวา
กินได้เหรอ
คุยกับเพื่อน น้ำพริก
Wat?
นี่ น
Ja, maar we gaan nu met mijn familie gaan eten.
ี่ อย่าพึ่งลูก
อ้าวก็เธอบอกกินได้
ทำไปทั่ว
อืม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
โอ้โห
กี่กี่เดือนแล้วเนี่ยหกเดือนก่อน
Oké, tot straks.
ผมจะสี่เดือนเองครับ
อืมกินผักกินมันก่อน
อะไรตัวสตรักอีกแล้ว
Dag.
ใครจะมาอีกอ่ะ ผู้ เบา
Nee, mama, we willen gewoon elkaar spelen, met elkaar spelen op het spel doen.
อือฮึ พริกมาไม่ได้ชิมเลยเป็นยังไงเผ็ดไหม
โอ้โทรโทรตามกัน คุยโทรศัพท์
อือฮึ
เล่นเกม
โทรตามกันเล่นเกม ตาย
อืม
เดี๋ยวลืม
แล้ว
Maar ik nooit punten hebben.
ไม่มีโทรตามกันเออทำกันบ้านนะอย่างเงี้ย
พริกเผ็ดนะเนี่ย
Ja, vandaag is geen huiswerk, dus ik heb een vrije tijd.
อ
เอามาแม่มันสุกป่ะนี่
ืม
ถึงไม่แฟร์แต่ก็เล่นเกมเหมือนกันมักซิม
ไม่สุก
มันเป็นใสๆนี่
Mhm.
อืมเพราะปลาตู้แข็งลองพริกด้านนี้
Lange vrije tijd.
เป็นตาแซบแซบจ้ากับลูกหลาน
นี่มันเป็นใสๆ
อืม
เป็นงั้นแหละ
เออปลาตู้แข็ง
อืม
ไม่สุกดี ไปลงหม้อซึ้งเลย
Ja.
ไปเข้าไมโครเวฟ พริกด้านนู้น
กินได้กินไปรถ
โอ้โห
แม่
ไม่เอานะ
แม่
เอาไปเลยนะ โอ้โห
แม่
คนกินใจร้อน
ทำไมน้ำมันกัน
อืม
ทำไมน้ำมันกันแม่จัง
เอ้ยแม่คะหลาน เอา
ข้าว
อืม ไปเลย
แม่ทำไมน้ำมันกัน
Das begann,
ยกขึ้นทานเปิดไฟครับ
แม่ทำไมน้ำมันกัน
อือฮึ
das begann das gewonnen.
หมูทอด หมูทอดวันนี้ โอ้ดูหยิก ดูหยิกเนาะ
Ja, maar dit is Wagyu.
ดู
Echt zo.
มีการหยิกด้วยเฮ้ย
เป็นน้ำลายอย่างเงี้ย
มีการหยิกด้วยเฮ้ย
แล้วใส่ไหนแม่ไมโครเวฟเหรอ
โน่ใส่ไอ้ใส่ซึ้งนั่นแหละเปิดไฟเตาใหญ่แรงๆคว่ำขึ้นเอาด้านนั้นลงเพราะด้านนึงน่าจะสุกอยู่เพราะว่าเปิดไฟนานอยู่เธอหิวเธอเร่งกันอะ
ซึ้งเหมือนเดิม
เพราะปลาแม่ไม่ได้เอาออกจากห้องตู้แข็ง หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะวันนี้อยู่ครบหน้ายาดาพี่ยาดาหวัดดีค่ะ
ยายเดี๋ยวอ้วกนะเพิ่งกิน
อือหือ อือหือ อะไรอะไรอะไร อืออะไรอะไร อือ
อยู่กับยายทำไมเก่งกันเลยลูก
กลัวยายเหวี่ยงลำหมดลำซิ่ง
เก่งจนสั่น
ดูฝรั่งน้อย อ่า หมูทอดพี่ไม้อร่อยไหม
อร่อยมากๆ
อร่อยแบบเหนียวเหนียวใช่ปะ
Maar het is niet zo krokant.
เอามายามาม่าหันไปอีกทีโอ้โหคุกกงเล่งกงเล่ง อืมคุกก็เล่นกงเล่งกงเล่งนะฮะ แกงเผ็ดหน่อไม้ อร่อยค่ะหนูเพิ่งเลิกงาน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูบรรยากาศลูกหลานกินข้าวโอ้ดูยาดาทำ
พ่อสอน
พ่อสอนสิบนิ้วเปลี่ยนด้วยน้ำมันหมูเลย เอ้ย เป็นไงหมูอร่อยไหมยายหมักโอเคไหมอย่าไปจับขนาดนั้นสิลูกเอาแค่ปลายนิ้ว ฮะ ข้าวเหนียวหุงข้าวเหนียวนะคะข้าวเจ้าก็มี อืมอุ้ย คุยกับป้าคุยเป็นละ คุยเป็นละไม่ใช่เอาผักไปใส่ซึ้งอีกนะผักไม่ต้องแล้วนะ
ยังยังแม่
ก็เอาถ้วยพริกกับผักออกมาดิโอ้โห
เดี๋ยวแม่อิ่มผักนะ
แม่กินผักอยู่แล้วช่วงนี้ไม่ค่อยเน้นข้าว
Ja.
ไม่ค่อยเน้นข้าวครับผมมาแล้วนี้เป็นตาสังคักก็ยังว่ากินได้ละแน่นอึกปึกเนี่ย กินเก่งด้วยว่างั้น
อ้
เล่น
อืม
เล่
า
เอ
นก็เก่ง
วยกตูดออก
อ กินเก่งด้วยนะคะ ตำน้ำพริกกุ๊กลกกุ๊กเล็กแป๊บหนึ่ง ใส่เห็ดด้วยเนาะอืมดูแหนง แหนงไอ คะน้าแขกหลังบ้านนะคะ